คืนนั้นดวงจันทร์ส่องสว่างไสวทำให้ทัศนียภาพยามค่ำคืนของภูลับแลในขุนเขาดูงดงามอย่างลึกลับราวกับเป็นดินแดนอันมหัศจรรย์ หลวงตาเปรมเล่าให้คณะธุดงค์จากวัดบุคำได้ฟังว่าชาวบ้านที่ภูลับแลแห่งนี้มี100 กว่าหลังคาเรือน ทุกคนล้วนเป็นชาวพุทธมีเบญจศีลหรือศีลห้าเป็นหลักธรรมในการครองชีวิตกันมาแต่บรรพบุรุษแล้วชาวภูลับแลมีความเป็นอยู่อย่างผาสุกสันโดษไม่ติดต่อกับบุคคลภายนอกหมู่บ้านเพราะในเขตของภูลับแลมีความอุดมสมบูรณ์พร้อมด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารและพืชสมุนไพรอันเป็นยารักษาโรคส่วนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ทอและตัดเย็บกันใช้เองจากต้นดอกฝ้ายซึ่งความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะแรงบุญที่พวกเขาได้บำเพ็ญสืบต่อกันมายาวนานทั้งบุญศีลและบุญทาน แล้วท่านเปรมมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรท่านเป็นคนวังน้อยอยุธยาไม่ใช่หรือ หลวงปู่บุญพาถาม ใช่แล้วท่านบุญพาผมเป็นคนอยุธยาผมบวชตอนอายุ20พอบวชแล้วได้ติดตามครูอาจารย์มาเดินธุดงค์และเจริญพระกรรมฐานในป่าดงพญาไฟหลายปีครูอาจารย์ของผมท่านเป็นพระผู้ทรงศีลธรรมอันบริสุทธิ์ซึ่งผมก็ดำเนินตามคำสอนของท่าน ต่อมาเมื่อท่านมรณภาพจากไปผมจึงต้องอยู่ตามลำพังแล้ววันหนึ่งเมื่อ30 ปีที่แล้วผมได้เดินหลงทางมาที่นี่และชาวบ้านแห่งนี้ก็ได้นิมนต์ให้ผมอยู่ด้วยผมจึงได้จำพรรษาอยู่บนภูลับแลแห่งนี้เรื่อยมา หลวงตาเปรมบอกพลางแย้มยิ้มละไม เช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันพระใหญ่วันเพ็ญกลางเดือน12ชาวบ้านภูลับแลมาทำบุญใส่บาตรกันเต็มวัด พวกเขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สุภาพเรียบร้อยงดงามกลิ่นธูปควันเทียนและกลิ่นดอกไม้นานาชนิดที่นำมาบูชาพระหอมฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วศาลา วันนั้นหลังจากทำบุญใส่บาตรและฉันภัตตาหารกันเสร็จแล้วท่านหลวงตาเปรมได้พาคณะธุดงค์จากวัดบุคำไปดูถ้ำพระกรรมฐานที่ด้านหลังวัด ถ้ำพระกรรมฐานภายในมีพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่แย้มยิ้มและสายตาจ้องมองมาตลอดเวลาคล้ายมีชีวิตจิตใจ สามเณรจันทร์ก้มกราบด้วยความเคารพเกิดความปิติเอิบอิ่มจนขนลุกพองไปทั่วตัว หลวงตาเปรมเหมือนจะรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของสามเณรจันทร์ ท่านกล่าวขึ้นว่า เณรน้อยสังเกตไหมพระพุทธรูปองค์นี้ท่านยิ้มได้ ผมก็คิดอย่างนั้นครับท่านยิ้มและจ้องมองมาตลอดเวลา ใช่แล้วและยังมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์อีกนะหากอยากเห็นคืนนี้ให้มาที่นี่อีกแล้วจะได้เห็นสิ่งอัศจรรย์ หลวงตาเปรมบอกเป็นปริศนาแล้วเดินนำพาเที่ยวชมเข้าไปภายในถ้ำลึกได้เห็นต้นโพเงินโพทองขนาดใหญ่งดงามเป็นประกายวาววับสูงจนเกือบติดกับเพดานถ้ำจำนวน2ต้นตั้งตระหง่านอยู่ เวลามีลมอ่อนๆพัดเข้ามาทั้งปล่องหินเบื้องบน ใบโพนับร้อยนับพันใบจะแกว่งกระทบกันเกิดเป็นเสียงกรุงกริ๋งกรุงกริ๋งไพเราะกังวานราวกับเสียงดนตรี ใบและลำต้นล้วนทำจากเงินบริสุทธิ์และทองคำแท้ ชาวภูลับแลแต่โบราณเขาร่วมกันสร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา หลวงตาเปรมชี้ชวนให้ดู โอ้เขาเอาเงินเอาทองมาจากไหนครับเยอะเหลือเกิน สมณเณรจันถามด้วยความแปลกใจ ที่นี่มีบ่อเงินบ่อทองขนาดใหญ่อยู่ในดงทางทิศใต้มันเกิดขึ้นเองเป็นสมบัติของชาวภูลับแลทุกๆคน หลวงตาเปรมพูดบอกแล้วชวนเดินชมต่อไปในถ้ำอันลี้ลับครู่หนึ่งต่อมาก็ได้ไปถึงโถงถ้ำอีกแห่งซึ่งมีสิ่งประหลาดงดงามปรากฏอยู่ นั่นคือรูปนาคาหรือพญานาคตัวใหญ่ประดับด้วยอัญมณีหลายหลากสีนอนขดเป็นวงกลมชูคอแผ่พังพาน ดวงตาทั้งคู่เป็นพลอยสีแดงส่องประกายระยิบระยับที่ปากคาบลูกแก้วขนาดใหญ่เท่าผลแตงโมลูกหนึ่งมีทั้งความงดงามและน่ากลัวระคนกัน นี่คือรูปจำลองนาคาคาบแก้ววิเศษ หลวงตาเปรมบอกอีก นาคาตนนี้จะคาบแก้วชูคอขึ้นมาจากแดนบาดาลทุกๆเที่ยงคืนวันเพ็ญเดือน3เดือน6และเดือน12มีอยู่จริงเหรอครับ สมณเณรจันทร์ถามด้วยความรู้สึกพิศวง มีอยู่จริงแล้วจะได้เห็นในคืนนี้เพราะคืนนี้เป็นคืนเพ็ญเดือน12อยู่ที่ใต้ผาน้ำตกโน้น หลวงตาเปรมบอกแล้วพาเดินทะลุออกไปทางหลังถ้ำซึ่งที่นั่นเป็นสวนกว้างมีต้นผลไม้นานาชนิดขึ้นอยู่มะม่วงส้มโอน้อยนาขนุนลำไยมะละกอทุกต้นกำลังออกผลห้อยระยะอยู่ทั้งสิ้น ใครมาปลูกไว้ครับท่านเปรม หลวงปู่บุญพาถามบ้างด้วยความประหลาดใจ ก็ชาวบ้านที่นี่แหละครับและบางทีมันก็งอกขึ้นเองชาวบ้านที่นี่ไม่อดไม่อยากกันหรอก หลวงตาเปรมบอกคณะธุดงค์ทั้งสามต่างรู้สึกอัศจรรย์ใจต่อความอุดมสมบูรณ์ของดินแดนภูลับแล เวลาผ่านไปจนกระทั่ง6 โมงเย็นเสียงระฆังดังเง่งง่างไปทั่วบริเวณวัดบนภูเขาสูง หลวงตาเปรมมาชวนคณะธุดงค์จากวัดบุคำไปทำวัดสวดมนต์เย็นภายในถ้ำกรรมฐานเบื้องหน้าองค์พระพุทธรูปทองคำยิ้มได้พระองค์นั้น เสียงสวดมนต์ของพระ7 รูปและสมณเณรอีก1 รูปดังกังวานไพเราะจับใจ สวดมนต์แล้วก็พากันนั่งสมาธิท่ามกลางเสียงกรุงกริ๋งกรุงกริ๋งของใบโพเงินโพทองที่ดังแว่วมาจากโถงถ้ำถัดไป พุทโธ พุทโธ สมณเณรจันทร์ภาวนาอย่างตั้งอกตั้งใจครู่เดียวเท่านั้นก็บังเกิดกายละหุตาจิตตะละหุตาคือกายเบาจิตเบาสมาธิตั้งมั่นอย่างรวดเร็วปิติซาบซ่านขนลุกขนพองไปทั่วตัวและทันใดนั้นสิ่งประหลาดน่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นตามมาอีก นั่นคือสมณเณรจันทร์ได้เห็นพระพุทธรูปทองปรากฏขึ้นทางเบื้องหน้าทั้งที่ขณะนั้นตนเองหลับตา พระพุทธรูปยิ้มละไมและค่อยๆเปล่งพระรัศมีพวยพุ่งออกมาทีละน้อยทีละน้อยจนพร่างพราวสว่างโพลงไปทั่วโถงถ้ำภาพนั้นมันเกิดอยู่นานนับชั่วโมงแม้ลืมตาออกจากสมาธิแล้วก็ยังเห็นพระพุทธรูปทองเปล่งรัศมีอยู่ตลอดเวลา ประมาณ4 ทุ่มหลวงตาเปรมได้บอกว่า ใกล้ถึงเวลาแล้วเราไปที่ผาน้ำตกกันเถอะจะพาไปดูประเพณีลอยดอกไม้บูชาพญานาคของชาวภูลับแล ท่านบอกแล้วเดินนำคณะธุดงค์ตรงไปยังหน้าผาน้ำตกที่เห็นลิบๆอยู่ภายใต้แสงจันทร์เพ็ญ จากสายตารู้สึกว่าอยู่ไกลแสนไกลแต่ก็แปลกแปลกมากเดินไปเพียงครู่เดียวก็ถึงบนผาน้ำตกซึ่งมีน้ำตกไหลหลั่งลงไปทางเบื้องล่างยังแอ่งลำธารขนาดใหญ่นั้น ชาวภูลับแลมากมายต่างนำดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนานาชนิดโปรยลงไปสู่แอ่งธารทางเบื้องล่างดอกไม้หลากสีนับร้อยนับพันดอกลอยละลิ้วต้องแสงจันทร์ลงไปลอยฟ่องอยู่กลางแอ่งน้ำกลิ่นหอมของดอกไม้ฟุ้งขจรขจายไปทั่วบริเวณ พวกเขาโปรยดอกไม้บูชาพญานาคพอเที่ยงคืนดวงจันทร์เพ็ญลอยอยู่กลางฟ้าพญานาคใหญ่ตนหนึ่งก็จะคาบดวงแก้วนาคาโผล่ขึ้นมาให้เห็นพญานาคตนนี้และบริวารอาศัยอยู่เมืองบาดาลใต้ผาน้ำตกมีตำนานเล่ากันมาว่าเขาคาบแก้วบูชาพระพุทธคุณปีละ3 หนทุกคืนวันเพ็ญเดือน3เดือน6และเดือน12หลวงตาเปรมบอก สามเณรจันทร์ได้ฟังแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นพญานาคาแต่อีกใจหนึ่งก็สงสัยไม่แน่ใจว่าจะมีจริงหรือ แต่แล้วพอถึงเที่ยงคืนตรงดวงจันทร์เพ็ญลอยอยู่กลางฟ้าพลันก็บังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นนั่นคือแอ่งน้ำกว้างทางเบื้องล่างได้หมุนวนอย่างรุนแรงหมุนอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็มีหัวของพญานาคขนาดใหญ่ค่อยๆชูคอโผล่ขึ้นมาในปากอ้าคาบดวงแก้วเป็นประกายวาววับไว้ชูอยู่ครู่หนึ่งก็พลุบจมหายลงไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาอีกรวม3 ครั้ง3 หน ชาวภูลับแลนับร้อยโปรยดอกไม้ลงไปอีกและต่างร้องสาธุการว่า สาธุขออนุโมทนาบุญพญานาคา สาธุ เสียงนั้นก้องกระหึ่มไปทั่วบริเวณผาน้ำตก สมณเณรจันทร์ขนลุกสู้ไปทั่วตัวไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้เห็นแต่มันก็เป็นความจริงเพราะได้เห็นชัดกับตา พญานาคตนนี้ชาวภูลับแลเคารพนับถือมากเป็นพญานาคใจดีช่วยเหลือคุ้มครองชาวภูลับแลมาแต่โบราณกาลแล้ว หลวงตาเปรมบอกคณะธุดงค์ทั้ง3 รูปที่ยืนตะลึงแลมองอยู่ คืนนั้นหลังจากกลับมาถึงวัดภูลับแลแล้วสมณเณรจันทร์ได้พูดกับหลวงปู่บุญพาขึ้นว่า หลวงปู่ครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยผมฝันไปหรือเปล่านี่ ไม่ได้ฝันหรอกเณรจันทร์เอ้ย มันเป็นความจริงหลวงปู่ก็เพิ่งได้เห็นกับตานี่แหละ หลวงปู่บุญพาบอก ผมก็เหมือนกันครับเป็นสิ่งอัศจรรย์เหลือเกินไม่คิดว่าจะได้มาเห็น หลวงพี่ชูก็พูดบ้างด้วยความพิศวงเช่นกัน วันต่อมาพระและสามเณรทุกรูปได้รับนิมนต์ไปฉันที่หมู่บ้านชาวบ้านคนหนึ่งขึ้นบ้านใหม่หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วให้พรประน้ำพระพุทธมนต์แล้วยังไม่ทันที่จะลงจากเรือนพลันก็เกิดเสียงเอะอะวุ่นวายขึ้นทางลานหน้าบ้านทุกคนบนเรือนหันไปมองได้เห็นชาวบ้าน 2-3 คนวิ่งกระหืดกระหอบขึ้นมาแล้วแจ้งข่าวว่า เกิดเรื่องใหญ่แล้วเราเร็วเข้าเตรียมตัวป้องกันกันเถอะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผู้คนต่างร้องถามกันเซ็งแซ่ พวกพรายดง พวกพรายดงนับร้อยๆกำลังใกล้เข้ามาแล้ว มันจะเข้าโจมตีหมู่บ้านของพวกเรา อย่างช้าคงไม่เกินคืนนี้ กองสอดแนมแนวหน้าของพวกเราแจ้งมา ขอให้ผู้ชายเตรียมอาวุธไปต่อสู้ พวกผู้หญิงคนสูงอายุและเด็กๆ ขอให้พากันขึ้นไปหลบภัยในถ้ำบนวัดก่อน เร็วๆ รีบพากันไป ชาวภูลับแลทุกคนในที่นั้นพากันตกตะลึง หลายคนร้องขึ้นว่า คุณพระช่วย พวกพรายดงมาอีกแล้วเหรอ คิดว่าพวกมันจะสาบสูญไปหมดแล้ว ความวุ่นวายกุลาหลเกิดขึ้น ทุกคนร้องเรียกหากันเอะอะ บ้างก็จูงแขนกันจะพากันวิ่งหนี บางคนก็ร้องไห้ราวบ้านแตกสะแหรกขาด หลวงตาเปรมได้บอกเตือนชาวบ้านขึ้นว่า ญาติโยมทั้งหลายจงอยู่ในความสงบ อย่าตกใจจนเกินไปเลย พวกพรายดงยังมาไม่ถึงหรอก จงตั้งสติให้ดี แล้วพากันอพยพขึ้นไปอยู่ในถ้ำบนวัดเถอะ เสียงกลองใหญ่ประจำหมู่บ้าน ซึ่งอยู่บนหอสูง ตีรัวขึ้นเสียงดังกระหึ่ม ติดต่อกันยาวนาน เป็นสัญญาณเตือนภัย ประชาชนชาวภูลับแลต่างวิ่งกลับบ้านเรือนของตน และบ้างก็เรียกหากันเอะอะขวัญหาย ท่านเปรม เกิดอะไรขึ้นหรือ พวกพรายดงคืออะไร และทำไมจึงจะมาโจมตีผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ หลวงปู่บุญพาถามด้วยความกังวลแปลกใจ ท่านบุญพา เกิดเรื่องใหญ่แล้วละ ตอนนี้พวกพรายดง ซึ่งเป็นปีศาจจำพวกหนึ่ง อาศัยอยู่ในภูเขาที่เห็นอยู่ลิบๆทางทิศตะวันออกโน้น มันกำลังจะมาโจมตีหมู่บ้าน พวกมันเป็นพวกกระหายเลือด ชอบกินเนื้อ เคยต่อสู้กันมาหลายครั้งแล้ว แต่พวกมันก็พ่ายแพ้กลับไปทุกครั้ง ถึงกระนั้นพวกมันก็ยังไม่เข็ด พอเวลาผ่านไปหลายปี มันรวมกำลังกันได้อีก ก็จะพากันกลับมาเสมอ พวกมันมาครั้งสุดท้ายเมื่อ 14 ปีที่แล้ว และตอนนี้พวกมันก็ฮึกเหิมกลับกันมาอีก หลวงตาเปรมเจ้าอาวาสวัดภูลับแลบอกเล่าเรื่องราวให้ฟัง แล้วจะทำยังไงล่ะ ท่านเปรม หลวงปู่บุญพาถาม ชาวบ้านผู้ชายที่เป็นคนหนุ่ม เขาจะต่อสู้ป้องกัน พวกเขามีอาวุธ เขาจะยกกำลังไปป้องกันมันไว้ที่ริมฝั่งลำธารใต้ผาน้ำตก หากพวกมันว่ายน้ำข้ามมา เขาก็จะยิงมันด้วยอาวุธปืนและธนูไฟ เวลาผ่านไปจนใกล้ค่ำเสียงกลองศึกดังรัวไปทั่วหุบเขาเหตุการณ์ตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นกองสอดแนมแนวหน้ามารายงานอีกว่า มันมากันเยอะเหลือเกินไม่มาเป็นร้อยนะแต่มาเป็นพันดุร้ายกระหายเลือดกันทั้งนั้น ข่าวของพรายดงถูกบอกต่อๆกันไปจนทั่ว ภาพความดุร้ายของปีศาจพรายดงเขย่าขวัญชาวภูลับแล ครั้นพอค่ำมืดประมาณ1 ทุ่มเศษดวงจันทร์แรม1 ค่ำส่องสว่างพวกปีศาจพรายดงก็ปรากฏตัวมันมากันที่ริมลำธารฝั่งตรงกันข้ามพวกมันไม่มีอาวุธมีเพียงเขี้ยวเล็บแหลมคมและความดุร้ายกระหายเลือดเป็นพลัง หลวงตาเปรมไม่อาจจะทนรอฟังข่าวอยู่ภายในถ้ำได้ท่านพาคณะธุดงค์จากวัดบุคำไปซุ่มดูเหตุการณ์บนผาน้ำตกจากแสงจันทร์ที่ส่องสว่างสมณเณรจันทร์ได้เห็นกองกำลังของพรายดงและชาวภูลับแลตั้งประจันหน้ากันอยู่คนละฝั่งลำธาร เสียงพวกปีศาจพรายดงร้องข่มขู่กึกก้อง พวกมันพากันมาเป็นพันเห็นดำมืดไปหมดส่วนกำลังของชาวภูลับแลมีเพียงไม่เกิน200คนเท่านั้น อ๋อ คงสู้พวกปีศาจไม่ได้แน่ สมณเณรจันนึกในใจยังหวาดหวั่นด้วยความกลัว และแล้วพวกปีศาจพรายดงก็เริ่มบุกโจมตี พวกมันกู่ร้องตะโกนแล้วพุ่งตัวว่ายข้ามลำธารมาอย่างรวดเร็วชาวภูลับแลที่เตรียมพร้อมอยู่บนอีกฝั่งด้านหนึ่งก็ยิงปืนยิงธนูไฟลงไปใส่พวกมัน เสียงปืนเสียงโห่ร้องของทั้งสองฝ่ายดังลั่นสับสนพวกปีศาจพรายดงจำนวนมากถูกปืนถูกธนูจมหายลงไปในน้ำ มีน้อยรายที่จะข้ามมาได้แต่พวกมันที่ข้ามมาได้ก็ถูกยิงถูกฟันจนล้มตายเกลื่อนอยู่ริมตลิ่งบริเวณนั้นนั่นเอง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดพวกพรายดงหนุนเนื่องเข้ามาเป็นจำนวนมากในที่สุดก็ดูเหมือนว่าชาวภูลับแลกำลังจะต้านทานไม่ไหว แต่ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นสมณเณรจันทร์ได้แลเห็นพญานาคาตนหนึ่งโผล่พรวดขึ้นมาจากสายน้ำหางยาวใหญ่ของมันฟาดน้ำดังตูมตามตูมตามจนน้ำแตกกระจาย พญานาคาตนนั้นชูคอแผ่พังพานและพ่นไฟพวยพุ่งออกจากปากแผดเผาเหล่าปีศาจพรายดงพวกมันส่งเสียงหวีดร้องอย่างตกใจและหวาดกลัวล้มลงนอนตายเกลื่อนและบางส่วนก็จมหายลอยไปตามสายน้ำพวกที่ยังเหลือก็กระโจนหลบหายไปในดงมืดไม่เหลืออยู่เลย พญานาคามาช่วยพวกเราพญานาคามาช่วยพวกเรา ขอบคุณ ขอบคุณพญานาคา ขอบคุณพญานาคา ชาวภูลับแลต่างพากันตะโกนร้องด้วยความตื่นเต้นยินดีจนเสียงก้องสะท้อนไปทั่วหุบเขา พญานาคาตนนั้นครั้นพ่นไฟขับไล่พวกปีศาจพรายดงให้ย่อยยับหนีเตลิดกลับไปแล้วก็ค่อยๆลดหัวซึ่งแผ่พังพานจมหายลงไปภายใต้น้ำ ความโกลาหลน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นมานานนับชั่วโมงจึงสงบลง รุ่งเช้าวันต่อมามีข่าวแจ้งว่าพวกปีศาจพรายดงตายเกือบหมดเหลือรอดกลับไปเป็นจำนวนน้อยส่วนชาวภูลับแลไม่มีใครเสียชีวิตแต่ก็บาดเจ็บหลายรายจากคมเล็บคมเขี้ยวของพวกศัตรูที่ลึกลับเหล่านั้น วันนั้นทั้งวันชาวภูลับแลทั้งหลายต่างพากันหาดอกไม้มากมายไปโปรยบูชาพญานาคตนนั้นอีกเสียงคำพูดว่า ขอบคุณพญานาคาขอบพระคุณที่ช่วยเหลือพวกเรา ดังระงมอยู่บนหน้าผาน้ำตกตลอดทั้งวัน หลวงปู่บุญพาพระภิกษุชูและสมณเณรจันทร์พักปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำกรรมฐานบนภูลับแลเป็นเวลานาน7 วัน ตอนสายวันแรม7 ค่ำเดือน 12จึงกราบอำลาท่านหลวงตาเปรมขอเดินทางกลับวัด หลวงตาเปรมและชาวภูลับแลได้ถวายน้ำผึ้งป่าแก่คณะธุดงค์ทั้ง3รูปรูปละ3 ขวดพร้อมด้วยย่ามซึ่งถักทอจากผ้าฝ้ายเนื้อดีย้อมด้วยสีกลักปักจารึกเป็นตัวอักษรว่า ภูลับแลให้อีกรูปละใบด้วย หลวงตาเปรมเดินลงมาส่งจนถึงเชิงภูคณะธุดงค์พากันน้อมไหว้ลาท่านด้วยความรักความอาลัย ลาก่อนท่านบุญพาท่านชูและสมณเณรจันทร์ลาก่อนนะขอให้พวกท่านจงเจริญในพระธรรมกันทุกทุกคน หลวงตาเปรมบอกลาและอำนวยพรแล้วก็ก้าวเดินกลับขึ้นไปยังวัดภูลับแลของท่านส่วนหลวงปู่บุญพาพระภิกษุชูและสมณเณรจันทร์ก็พากันเดินธุดงค์รอนแรมจนถึงวัดบุคำของตนในอีก4 วันต่อมาโดยสวัสดิภาพ เมื่อกลับมาถึงวัดแล้วสมณเณรจันทร์ได้กล่าวกับหลวงปู่บุญพาขึ้นว่า หลวงปู่ครับผมฝันไปหรือเปล่านี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พบเห็นบนภูลับแลแห่งนั้นช่างน่าอัศจรรย์ลี้ลับเหลือเกิน มันเป็นไปได้อย่างไรครับ ไม่ได้ฝันหรอกเณรจันทร์เอ้ยมันเป็นความจริงนี่เห็นไหมน้ำผึ้งป่าและย่ามที่ปักชื่อว่าภูลับแลก็ยังอยู่เห็นประจักษ์ตาแล้วจะว่าเป็นความฝันได้อย่างไร โอ้หลวงปู่ครับ ผมอัศจรรย์ใจเหลือเกินบุญอะไรกันนะที่นำพาให้พวกเราได้ไปเห็นภูลับแลแห่งนั้น ก็บุญคือความเมตตาช่วยเหลือพระอาคันตุกะและบุญจากการประพฤติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละที่นำพาให้เราได้ไปเห็นภูลับแลเมืองลับแล คำพูดของหลวงปู่ทำให้สามเณรจันทร์ปลาบปลื้มในดวงใจ และภาพเหตุการณ์สิ่งที่ได้พบเห็นอันน่าอัศจรรย์บนภูลับแลแห่งนั้นก็ยังชัดเจนอยู่ในความทรงจำ อ๋อ ภูลับแล ภูลับแล สามเณรจันทร์รำพึงอยู่ภายในใจของตน